เพื่อนๆเคยรักใครจนขาดเขาไม่ได้ไหมคะ และถ้าวันหนึ่งความรักนั้นน่ะมันหมดลงไปจนอยากที่จะเลิกรากัน ไม่อยากจะเห็นหน้ากันอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากพูดตรงๆ เพื่อนๆจะทำยังไงกันคะ ที่ญี่ปุ่นเขามีตัวช่วยค่ะ วันนี้มาติดตามกันนะคะว่าตัวช่วยที่ว่านี้เนี่ยจะช่วยเราได้ยังไง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชาจาก marumura และก็วัดเจแปนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้ว อี พี นี้เนี่ยพี่ชาก็จะพาไปพบกับอาชีพหนึ่งของญี่ปุ่นที่แปลกและก็น่าสนใจไม่แพ้ อี พี กันก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันมีคดีฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ อี พี นี้ อาชีพที่อยากจะแนะนำใน อี พี นี้นะคะ ในภาษาญี่ปุ่นน่ะเรียกว่าวากาเรซาเซยะนะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าอาชีพที่ทำให้คนเลิกกันนั่นเองค่ะ แล้วอาชีพที่ทำให้คนเลิกกันเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มาดูภาษาญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ วากาเลเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีความหมายว่าเลิกกันแยกกันจากกันนะคะ ส่วนวากาเลซาเซยะเนี่ยจริงๆแล้วมันตรงตัวนะคะ มันก็หมายถึงอาชีพหรือบริการที่ทำให้คนเขาเลิกกันนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นคู่รักแต่งงานกันนะคะ แล้วเราอยากจะเลิกกับคู่ของเรานะคะ ก็เลยไปจ้างบริษัทมาทำให้เลิกกันให้หน่อยซึ่งเหตุผลน่ะมันมีหลากหลายนะคะ มันมีทั้งแบบอีกฝ่ายมีกิ๊กมีชู้นะคะ โดนทำร้ายร่างกาย อยากจะเลิกก็ไม่ให้เลิกนะคะ อยากจะเลิกแบบได้ค่าเลี้ยงดู ก็เลยไปจ้างบริษัทมาช่วยนั่นเองค่ะ แบบที่สองนะคะ เป็นแบบที่สามีมีเมียน้อยค่ะ อันนี้คนที่มาจ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมียหลวงนะคะ ก็คือต้องการจ้างบริษัทเนี่ยมาทำให้สามีเราเนี่ยเลิกกับเมียน้อยให้หน่อยนะคะซึ่งเคสที่สองเนี่ยจะเยอะกว่าแบบแรกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อายุของผู้ที่มาว่าจ้างเนี่ยมีตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีเลยนะคะ แต่ว่าเยอะสุดๆในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วอาชีพหรือบริการนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่มีมานานมากๆแล้วนะคะ บริษัทเก่าแก่เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เลยค่ะ ในอดีตนะคะ คนญี่ปุ่นหลายๆคนก็ไม่รู้นะคะว่ามันมีอาชีพอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะคะแต่อาชีพนี้เนี่ยมันมาเป็นที่รู้จักจริงๆเนี่ยก็ในปี สองพันสิบ นะคะ เพราะว่าในปีนั้นเนี่ยมันมีคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งที่โด่งดังมากๆเลยค่ะ คดีฆาตกรรมนั้นเนี่ยก็คือเหยื่อนะคะที่ชื่อว่าริเอะอิโซฮาตะเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุวาบาระทาเคชิฆาตกรรมนะคะ ประเด็นก็คือนายคุวาบาระทาเคชิเนี่ยเป็นวากาเลซาเซยะที่สามีของริเอะอิโซฮาตะเนี่ยจ้างมาเพื่อทำให้เลิกกับตัวเองค่ะ คดีฆาตกรรมนี้นะคะ มันเริ่มที่สามีของริเอะนะคะ ที่ต้องการบอกเลิกกับภรรยาของตัวเอง ก็เลยไปจ้างบริษัทวากาเลซาเซยะเนี่ยมาทำให้ริเอะเนี่ยบอกเลิกตัวเองให้หน่อยนะคะ ซึ่งวิธีการส่วนใหญ่ที่ทำกันเนี่ยก็คือ บริษัทก็จะสอบถามข้อมูลของเป้าหมายเนี่ย ซึ่งในที่นี้ก็คือริเอะนะคะ เช่นริเอะชอบผู้ชายแบบไหน สเปคเป็นยังไง กิจวัตรประจำวันของเธอคืออะไร คือแทบจะต้องรู้ข้อมูลของเป้าหมายให้ได้มากที่สุดเพื่อไปวางแผนนะคะ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยบริษัทก็จัดหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายคุวาบาระเนี่ยแหละค่ะ ให้ปลอมตัวไปเป็นผู้ชายในแบบที่ริเอะชอบ พูดง่ายๆก็คือเข้าไปในชีวิตของเป้าหมายเพื่อทำให้เป้าหมายหลงรักนั่นแหละค่ะ จนไปถึงการเข้าโรงแรมในเคสนี้นะคะ บริษัทเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ทั้งหมดนะคะ โดยหลักฐานเหล่านี้เนี่ยฝ่ายสามีเนี่ยจะนำไปเป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าแบบไม่ต้องเสียค่าเลี้ยงดูนั่นเองค่ะ โดยปกติหลังจากจบงานนะคะ คนที่เป็นวากาเลซาเซยะเนี่ยจะต้องค่อยๆเฟดออกจากชีวิตของเป้าหมายแบบเนียนๆนะคะ แต่เคสนี้นายคุวาบาระเนี่ยดันหลงรักริเอะซะเองค่ะ ทั้งๆที่ตัวเองก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วนะคะ สุดท้ายความแตกค่ะ นายคุวาบาระกับริเอะเนี่ยทะเลาะกันนะคะ แล้วก็พลั้งมือค่ะใช้เชือกรัดคอริเอะจนเสียชีวิตนะคะ คดีนี้ดังมากๆค่ะ แล้วก็แม่ของริเอะเนี่ยฟ้องสามีของริเอะแล้วก็ฟ้องบริษัทที่รับงานเนี่ยเป็นเงินจำนวน สิบเจ็ด ล้านเยนนะคะ และคดีนี้เนี่ยก็สิ้นสุดลงตรงที่นายคุวาบาระนะคะ ต้องถูกตัดสินจำคุกทั้งหมด สิบห้า ปีค่ะ และทำให้ธุรกิจวากาเลซาเซยะเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในสังคมนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ คดีนี้เนี่ยทำให้มีการปฏิรูปธุรกิจนี้อย่างเข้มงวดค่ะ เช่น จะเปิดบริษัทได้นะคะ จะต้องมีใบอนุญาตค่ะ คนที่จะประกอบธุรกิจนี้จะต้องมีทนายความ รู้ว่าอะไรทำได้ รู้ว่าอะไรทำไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นก็ต้องห้ามมีความสัมพันธ์ทางชู้สาว แต่ว่าบริษัทบางแห่งนะคะ ไม่มีใบอนุญาต แล้วก็เปิดเปิดปิดปิดหนีกฎหมายเอาประมาณนั้นก็มีเหมือนกันค่ะ คราวนี้มาดูค่าใช้บริการกันบ้างนะคะว่าจะถูกหรือแพงแค่ไหนนะคะ ค่าจ้างในการทำลายชีวิตคู่เนี่ยมีหลากหลายราคามากๆเลยนะคะ ราคาเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน เยนถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน เยนนะคะ แต่ว่าในเคสที่ยากๆเนี่ยราคาอาจจะสูงถึง สองล้านห้าแสน เยนเลยนะคะ ถามว่าอะไรคือความยากที่ทำให้ราคาพุ่งสูงขนาดนั้นนะคะ คือเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการทำงานในลักษณะนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับการทำงานของนักสืบนะคะ ก็คือจะต้องมีข้อมูลของเป้าหมายให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มาปรึกษาเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้น้อย ทำให้บริษัทเนี่ยก็ต้องไปสืบเอาเองถูกต้องไหมคะ อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะทำให้ราคาสูงก็คืออาชีพของเป้าหมายนั่นเองค่ะ เช่นถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีอาชีพยากๆอย่างทนายความหรือว่าเซเลบเนี่ยการจะเข้าไปในสังคมนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ทำให้ค่าบริการเนี่ยก็จะแพงขึ้นตามความยากง่ายของเคสนั่นแหละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยมีทั้งที่คนมองว่าดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ บริษัทที่ทำวากาเลซาเซยะที่เชื่อมั่นว่าอาชีพที่พวกเขาทำเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีมีประโยชน์ก็มีไม่น้อยนะคะ มีตัวแทนของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ บอกว่า งานที่พวกเขาทำเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนอาชีพหนึ่งนะ เช่นภรรยาที่ถูกสามีทำร้าย พวกเขาเนี่ยก็เข้าไปช่วยทำให้เลิกกัน แล้วแถมภรรยาเนี่ยยังเรียกร้องค่าเลี้ยงดูได้อีกนะคะ หรือในเคสที่คนที่เป็นเมียหลวงเนี่ยมาปรึกษานะคะ ขอให้ทำให้สามีเนี่ยเลิกกับเมียน้อยให้หน่อย พวกเขาก็ทำสำเร็จมาแล้วหลายๆเคสนะคะ ในหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็คิดว่างานของพวกเขาเนี่ยมันก็คืองานช่วยเหลือคนในรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ เฮ้อ นี่แหละค่ะความรัก คนเราเวลารักกันไม่เห็นจำเป็นต้องมีเหตุผลใดๆเลยนะคะ แต่เวลาหมดรักเนี่ยกลับมีเหตุผลมากมายร้อยแปดจนถึงขนาดต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แยกจากกันนะคะ ก็ได้แต่หวังว่าบริการที่ทำให้คนเลิกกันนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะคะ สุดท้ายนี้เราเองก็หวังว่าทุกคนจะสมหวังในความรักนะคะ แต่ถ้าหากไม่เป็นอย่างหวังเนี่ยก็ขอให้หันหน้าพูดจากันแล้วก็ขอให้จากกันด้วยความเข้าใจนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ